สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของรถยนต์หลากหลายรุ่น ทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์เด็ดๆที่ไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาไปพบกับ Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์เมืองและการเดินทางระยะไกลได้อย่างลงตัว Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้โตโยต้าที่โดดเด่น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์สปอร์ตให้กับตัวรถ สำหรับด้านท้ายรถก็ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แนวขวางและสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอย่างมีสไตล์ ห้องโดยสารภายในของ Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราขึ้น มีการใช้วัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุด พร้อมเบาะหนังแท้ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและนั่งสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและ cruise control ระบบหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ปรับแต่งได้ตามความต้องการ ด้านสมรรถนะ Toyota Yaris Cross รุ่นใหม่มาพร้อมขุมพลัง Hybrid Generation ล่าสุดจาก Toyota เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม ระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและตอบสนองรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ สำหรับรุ่นท็อปช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยยังคงเป็นจุดแข็งของ Toyota โดยในรุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ อีกจุดเด่นหนึ่งคือการประหยัดพลังงานที่ดีเยี่ยม ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี รวมถึงมีการปรับปรุงด้านเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารให้เงียบมากขึ้น ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลที่ต้องการความสบาย Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดเล็กที่มีความครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความปลอดภัยเทคโนโลยีและความประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาแรงและคุ้มค่าคุ้มราคาในปีนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆอีกมากมาย ฝากกดติดตามช่อง Driving Drift ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ